สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
ดี
Dream World เป็นยังไง
มเวิลด์
วันนี้ จะมาเล่นเครื่องเล่นอะไร
ดิฉันก็จะมาเล่น รถไฟฟ้าเอ้ยรถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าอยู่ดีๆก็อยากขึ้น BTS MRT เฉยเลยงงมาก
แม่ไปขึ้นรถไฟ
รถไฟอะไรรถไฟคนปู่เหรอ
อะไรที่โหดๆอะไรที่มันขึ้นไปแล้วก็ฟู่ลงมาอย่างเงี้ย
กล้าหรือเปล่า
ได้
เก่งพูดไปอย่างนั้นแหละ เอาจริงๆก็แบบไม่กล้าขึ้นหรอก
นี่ฉันขึ้นมาแล้วนะที่ญี่ปุ่นเธอรู้ไหม
ไม่รู้ไม่เห็น
แต่ใครก็ไม่รู้ว่าแม่งอยากเล่นอยู่ๆอยากเล่นแบบม้าหมุนบ้านตาบ้านยายบ้านผีสิง
อ้าวย้อนยุคย้อนวัย
ดูมันแต่งตัวจัดเต็มกว่าฉันอีกอ่ะ
ไม่ต้องพูดเยอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวตามไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้ใครจะเล่นเครื่องเล่นอะไรกันบ้างคะไปดูกันเลย
อ่ะไม่ เดี๋ยวจะรีบไปดูทำไม
ไม่ต้องมาจูบไม่ต้องมายุ่งไปแล้ว
เดี๋ยวเฮียดูแลหนูเองเอ้าอุตส่าห์จะมาเป็นเฮียไม่ไหวจริงๆ
รถไฟเหาะคือ signature แม่
ไม่เล่น
เราตอนนี้เรามีสายเกลี้ยกล่อมนะคะ
ยอมได้ยุ่ง
ไหนลองกรีดสิ
อุ้ยคนเยอะอยู่นะ
เห็นไหมต้องซ้อมนะ
ไม่เล่น
ต้องซ้อมกรีดต้องซ้อมกรีดเล่นลองเอางี้ถ้าไม่อยากกวนให้ถ้าให้เล่นนะให้นั่งกลางๆนั่งกลางๆจะไม่หวาดเสียว
ไม่เอา อู้ไม่เหมือนกันนั่นแหละหัวท้ายกลางไม่เอา
ไม่เหมือน กลางเนี่ยจะ safe สุด
ไม่
safe zone สุด
ถ้าเกิดว่าฉันขึ้นมาเล่นใครจะถ่ายให้เดี๋ยวฉันจะถ่ายให้เธอเอง
เธอถามฉันนั่งมาหมดแล้วหัวกลาง
ไม่ถามเธอโกหก
ท้าย
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เอา
เชื่อป่าสิหนู
ไม่เล่นไม่ต้องมายุ่ง
สิ่งที่ฉันใฝ่ฝันที่อยากจะเล่นนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเล่นกัน
ไม่เล่นจะไปเล่นรถบัม
รถ
รถบัมไปกินเต้นยัง
พาไปเล่นงานวัดได้ไหมวะ
เฮ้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 
พาไปเล่นงานวัดก็ได้อะคือตอนนี้กูเดินมาประมาณเกือบชั่วโมงแล้วกูยังไม่ได้เล่นอะไรสักอย่างเลย
ใช่ เบลิน ฝนตกแม่งเล่นอะไรไม่ได้เลย
อ๋ออันนี้ไม่น่ากลัว
แรงมาก
ไม่แรงนั่งไหน
เฮ้ยไม่น่ากลัว
ไปบอกเขาทำไมเรา ดูแล้วนะเฮียดูแล้วนะ
เอ็มใช่ไหม
ไป
จะดูแลหลาน
แล้วใครจะไปดูฉันถ่าย
มันเป็นยังไงคะข้างในอ่ะ
มันเป็นชมวิวจุดชมวิว
จุดชมวิว
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าฉันออกไปจากที่นี่ฉันจะไป
สวยๆ
search หา ถ้ามันไม่ใช่นะ
ไม่มีอะไรจริงๆแค่ชมวิวชมภูเขา
ชมวิวแบบเป็นภาพ HD
มันเฮ็ดดีใช่ไหม
ใส่แว่นใส่แว่นแล้วก็นั่งเฉยๆ
บาย
ไม่
เต้นบ๊ายบาย นี่ไงไปเลยนู่นถ่ายไม่เอาบ๊ายบาย ออกมากันแล้วค่ะ
ขอจะเล่าบรรยากาศว่าดีแล้วที่มึงไม่ไป
ก็ใช่ไงหลานบอกว่าน่ากลัวมาก
มึงหัวใจจะวาย
เขาบอกว่าหัวใจจะวาย
แล้วถ้านั่งหน้าสุด กูจะบอกเลยว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วพระพุทธเจ้าอี
เป็นไง ขอบคุณท่านเจ้า เป็นไงคะ
น้ำหูน้ำตาไหลค่ะ
เป็นไงเป็นไง
กรีดดังสุดค่ะสุดมากพวกเรายังไปได้อีกใช่ถูกจับมือ
กินได้ นี่จะบอกว่าไวกิ้งเขาเล่นได้แล้วทางนู้นค่ะ
นี่หัวใจวัยรุ่นหัว
ไปไหมคะ
ไม่เล่นรถบัม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะเล่นรถบัม
ไปด้วยค่ะ เดี๋ยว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 มึงจะเอาต่อเนื่องไม่ได้ฮะเหล็กกูขึ้น
พูดเยอะนะคะเพราะว่า heart rate ขึ้น
ขอพักเจ็บปั๊ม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 
เป็นชมวิวจุดชมวิว
เป็นยังไงคะชมวิวเหรอคะเครื่องเมื่อกี้
ชมวิว
แล้วเป็นไงพอลงออกมา
ไม่ดีเลย
เครื่องเดียวพอ เตรียมลุยจ้า ยังไม่ทันเริ่มเลย
พี่เขาแล้วของพี่หนูต้องแบบกดพอ
มาค่ะเป็นยังไงคะ รถบัมของเรา
โอ๊ยนี่ไง ใช่ไม่อยากจะบอกเหงื่อเต็มเลยค่ะเราไปเล่นไวกิ้งค่ะ ไปไวกิ้งต่อ
ใครบอกจะไป
ไวกิ้งครับไวกิ้ง
ไปแล้ว
ครับไวกิ้งครับอยากเล่นไวกิ้งครับไวกิ้งครับ
ใครบอกจะไป
ไปเร็ว
อ้าวไปจ้าไปจ้าทุกคนขอให้มีความสุขสนุกสนานนะคะ
ต้องกอดนะ
บ๊ายบายค่ะ ยังไงคะรอบนี้ ยังไงคะ
มาแล้ว
ไม่เล่นเพราะว่า
ดันมา
ต้องถ่ายคลิปข้างล่างไม่มีคนถ่าย
มีเยอะแยะเต็มไปหมด
ไม่ต้องพูด
ของพี่น้อง กับชีวิตนะฮะ หัวเราะใช้เวลา enjoy ร่วมสนุกด้วยกัน3 นาทีนะฮะ2 นาทีกับการเปลี่ยนครับ
ทำไมนั่งเด็กประถม
ให้เขานั่งแค่นั้น
อ่อนว่า โอ้
ให้เขาก็นั่งแค่นั้นพอความดันกันเท่าไหร่เราจะมีความหวาดเสียวและความตื่นเต้น เป็นจุดที่ เขาเรียกว่าหวาดเสียวที่สุด สูงที่สุด ใครไม่ไหวก็ได้
โอ้
แขนขึ้นเดี๋ยวให้นั่งกอดกันตัวนิดนึง ไหวไหมครับคุณแอฟไหวไหมครับ
เดี๋ยวเรามาดู reaction นะคะว่าเขาเล่นกันแล้วลงมาจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูคนเก่งนะทุกคน อะไรอ่ะ
บอกเลยว่า ชีวิตเมื่อถึงจุดสูงสุดพุทโธอย่างเดียวเอาอยู่กูเงียบเลย
จริง นั่งลงเลยอ่ะยืน ไม่เอาแล้ว
และเป็นไงพอพี่เงียบพักหลังพี่เงียบเห็นไหมพอพี่เงียบกูพุทโธ
กูโด
พุทโธ ยกมือพุทโธพุทโธ
มาค่ะคุณจุตินัทเป็นยังไงคะ
คือไม่อยากจะบอกเลยค่ะว่า heart rate ขึ้นถึง152
ฉันเห็นเธอฉันแบบฉันมีความสุขมากที่คนละอ้าย
แต่ขอบอกเลยนะคะว่าเมื่อถึงจุดสูงสุดชีวิตคนเราเมื่อกลัวสุดๆอ่ะพุทโธเอาอยู่จนถึงรอบสุดท้าย
ดิฉันไม่เล่นค่ะ
เอาโค้กไหม
ดิฉันจะไม่เอาชีวิตดิฉันเป็นแลกเด็ดขาดค่ะ
เอาโค้กค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวไปดูนะคะว่าพวกเราสองคนจะไปเล่นอะไรค่ะ
แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ เอา ค่ะเอา
อุ้ย มาดู
หัวกู
พี่แนทไปไหนอะ
ไปอ้วก
ไปอ้วกค่ะ
เอาดีๆ
อ้วก
heart rate เขาขึ้น152เดี๋ยวเขาจะหัวใจวายตาย
ตอนแรกเขาบอกว่า109คือเยอะมาก
เฮ้ย เอาดีแล้วเธอเล่นด้วยกันเธอมาพูดแบบนี้ได้ไง
ก็อย่าไปบอกพี่แนทนะคะทุกคน
โอเคฉันตัดลงจุ๊บบาย
แม่ลงมาแล้วแม่จะหายใจไม่ออก วันนี้ใส่เสื้อสองชั้นได้สรุปว่า heart rate
ข้ออ้างคนมันจะไม่เล่นน่ะก็พูดคำเดียวว่ากลัวแค่นั้นแหละ โอ้ยเก่งซะด้วยสุตินะจ๋าทำไมไม่เล่นรอบเนี้ย
3 นาที
แล้วทำไม
ยังไม่ได้ฉี่
แหม ไปฉี่มา
โอ้ยเนี่ยธรรมดาเด็กๆดูเขาเล่นแค่นี้เอง
ทำไมไม่ขึ้น แล้วทำไมไม่ขึ้น
รอบยังต้องรออยู่
ยังไม่ได้ฉี่ใช่ปะ <laughs> ว้าย น่ากลัวมาก
ครับคุณไปทางฝั่งศีรษะแล้วรอ1 นาทีครับผม เลย let's go
อะไร
ครับรอบนี้3
วะ
นาทีนะ จะช่วยได้นะส่งเสียงไหม
โอ้ ขาลอย ลุกแล้วลุกลุก
รองเท้าแตะถอดได้นะครับตรงแผ่นยาง
ผู้กล้าของเรานะคะ บ้าง
แป๊บนึงนะ
จะอ้วก
ไวกิ้ง
คือไวกิ้งที่สูงอ่ะมันจะมีความรู้สึก
มันตรง
แต่อันเนี้ยมันมีจังหวะแบบ
ไม่แต่อันนี้มันหมุน
หมุนด้วย
และรู้สึกว่าไม่ได้น่ากลัวเหมือนไวกิ้งที่แบบ
ยาดมแล้วครับเป็นไงตัวแทนหมู่บ้าน
นู้นเลยครับน้องครับตรงนู้น
ไม่เล่นแล้ว
ไม่ได้แล้ว
จะอ้วกจับมือแล้วก็อ้าย
เธอนิ่งมากเลยอยู่ข้างบนอ่ะ
หลับ
ล่ะ
ไม่ไหวแล้วหลับไปดิต้องแบบพิง
ไม่
จะอ้วก
ถามคำลืมเปล่าว่าตัวเองเป็นหอบ
เออใช่
<laughs>
เป็นหอบเล่นแล้วลืมว่าตัวเองเป็นหอบ
ผู้กล้าของเรา
ดิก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 อะ
อุ๊ย
แบบดิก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 จริง
ไม่ไหวอย่าฝืนนะ จริง
เราต้องไปกันต่อ
ใคร
ๆไม่ไหวอย่าฝืน
พี่แนทบอกว่า พี่เล่นด้วยพี่เล่นด้วยแต่พี่ขอทำใจก่อนนู่นจ้าขึ้นไปแล้ว
<laughs> เอาดิ
แหมว่ากูอ้วกอ้วกเนี่ยตัวจริงอยู่นู่นอ้วกค่ะ คนอ้วก
อะไรไปทำอะไรมา
ไปต้มอ้วก
อุ้ยทำไมอ่ะมันเป็นยังไง
หน้าซีดเป็นไก่ต้มขนาดนี้หนูอ้วกเถอะ
เย้
แล้วเดี๋ยวอะไร
อันนี้จ้าดิฉันอยากเล่นอันนี้เพราะว่าตั้งแต่เข้ามาเลยนะจนถึงตอนนี้เล่นแค่รถบัมอย่างเดียว
ว้ายน่ากลัวมากเลยค่ะ
หนีไปอ้วกมาหรือเปล่า
ไม่เลยน้องเธอหลานเธออ้วกฉันจะบอกเลย
อ้วกไม่นับ
อีนี่ไหวโย
ไหวอยู่เดี๋ยวนี้อยากมาเล่นเพราะอะไรรู้ป่ะ
อะไร
คิดว่าตัวเองน่าจะน่ากลัวมากกว่าผีข้างใน
ทำไมอ่ะ
เผลอๆนะจะบอกนะทำไมทำงานให้ผีเก่งโทรศัพท์
อ้าว
งงมาก
อ๋อโทรศัพท์ตื่นเต้นกว่ากูอีกอะ
โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าบ้านผีสิงกันต้องบอกว่ารอบนี้เข้ากันหมดทุกคนเลย
ค่ะ จริงป่ะ20 กว่าชีวิตเนี่ยนะ
นับยังไง20มากี่คนวะ
เอาเหรอ มา
โอเคค่ะมา
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตามกันเข้าไปค่ะ
ไปเลยจ้าไป
무궁화 꽃이 피었.
합니다.
เหนื่อยมาก เหนื่อยอ่ะ ทุกคน เป็นไง เจอผีแล้ว
โทษนะพี่นัทหายอยู่ข้างในแล้ว
พี่น่ากลัวมาก เจอผีไหม
เจอผีขยุมหัวนี่ เห็นกรงหมาป่าปะ
เออ
เดินไปก็จู่จ้องมันรู้ว่ามันจะมาเอาเหี้ย
ไปเก่งกับเขาซะด้วย
ไปเก่ง
ขอโท ษ
กับหมาป่าในกรงค่ะจะถีบอยู่แล้วค่ะ
เออ ไป ต่อไปไปบ้านหิมะก่อน
ค่ะมา
พักผ่อนชิวๆบ้านหิมะค่ะ ไป เออ หอมจริง อันนี้คือเราได้เล่นด้วยกันนะ
เราเป็น ปีหนึ่งนายว่าไงปีสอง
ใช่ ตอนนี้เราจะไปเข้าบ้านจะอุ้ยขอโทษค่ะ
อุ้ยหนาวมากเลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยเย็นมาก
หนาวพี่ต้องการความอบอุ่น
มาแล้วจ้าบ้านหิมะของเรา
สวัสดีค่ะที่นี่160 องศา
อะไร
หมายถึงติดลบ
ลบ อ๋อ โอเคไปลุยกันเลยค่ะ
ไปดูเลยค่ะสนุก เดี๋ยวแป๊บนึงเท้าหลุด เฮ้ยเด็กๆเขาเล่นกันอันเนี้ย อยากจะถามพวกเขาก่อนว่า
อ้วกหรือเปล่าเออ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  สู้ๆนะ จุตินัท ได้เป็นจุติใหม่แน่
ใช่ เพราะว่าไปเล่นทอร์นาโดมาแล้วไม่มีคนไปเล่นเป็นเพื่อนเลย โห
พร้อมนะครับรอบนี้ พร้อมแล้วขอเสียงดังๆเลยครับ ลุยกันเลย
สุดยอดสุดยอด มาแล้ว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 ใช่ฮะ โอ้ เออนั่งหน้าเลย มาแล้ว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  โอ้เสียงดังมาก น่ากลัวมาก เมื่อกี้หลายๆคนก็เห็นแล้วนะคะว่าขึ้นรถไฟมิ่งฟ้าก็จะขึ้นรถไฟให้ดูค่ะ ไปค่ะชะเอมแล้วจะรู้ว่าใครแน่หรือไม่แน่ รถไฟกูปู โอ้ยนู่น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 เขาเล่นนู้นกัน เราก็รถไฟเหมือนกันค่ะเบลเบล ข้างหลังข้างหลังพ่อกับน้องพ่อกับน้อง มาเลยรถไฟของมิ่งฟ้านี่ไง รถไฟเหาะของมิ่งฟ้า
พอแบบใดคะ
ทุกคนได้เล่นรถไฟเหาะแล้ว
ใช่ เสี่ยวมากสูงเสี่ยวที่สุด
ดีใจ ยัง
ยัง ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยแต่กรี๊ดไปก่อนกรี๊ด
น่ากลัวอะไรวะน้ำหนักหนัก
ใช่แล้วแบบทุกคนต้องแบบเอียงมาอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าอะไร
เอียงอยู่นะ นี่อ่ะรถไฟเหาะใครบอกว่ามีความไม่กล้าเล่นทุกคนดู
พอแบบใดอ่ะ
พระเดชรถไฟเหาะค่ะไอ้เอียงรถไฟเอียงรถไฟเอียง
เอียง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  อย่าค่ะ balance น้ำหนักกันอยู่นะคะ
นี่ไง
เอาไงเล่นไม่เล่น
ใคร ถามใคร
ถามพี่มิ่ง
พี่มิ่งยังจะถามอีกเหรอ
เล่นเล่น
ไม่เอา
ลองเล่น
เนี่ยดูดิมันสูงมากเลย Super Splash ใครจะไปเล่นบ้าเป้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่ากระตุกดิอย่ากระตุกดิอุ้ยน้ำหนัก
จริงๆมันคือของเด็กปะ
มันน่ารักเนี่ยรถไฟของฉันค่ะ นี่ค่ะ มิ่งก็จะมาเล่นเครื่องเล่นอันนี้นะคะ เรียกว่าแกรนด์แคนยอนค่ะ อย่าบอกว่ามี่ฟาร์มไม่เล่นนะเล่นแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋าบ๊ายบาย
เล่นอะไรคะ เล่นอยู่ไม่กี่อย่าง
รถไฟน่ากลัวมากเมื่อกี้รถไฟเหาะ
เด็กเล่นค่ะ
ภูผากล้าเล่นมี่ฟ้าก็ต้องกล้าเล่นทุกคน เล่นอะไรนะ เล่นเรือ สุดยอด โอเคค่ะพี่แนทวันนี้ก็ถือว่าเกือบครบก็เรียกว่าสมบูรณ์แหละ
ค่ะ สมบูรณ์เขาบอกตรงๆว่ารายการของเราวันนี้ไม่มีอะไรหวาดเสียวไปกว่านี้แล้วนะคะ
ยังไง นี่ไม่ได้เก่งนะเอาจริงเป็นคนหัด
ไม่ ใช่ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ก็ต้องขอฝากน้องกิกกี้ไว้กับทุกคนด้วย
ใช่ค่ะก็คือว่าวันนี้นะคะที่ของเราก็คือมาสวนสนุก
แล้วก็มาสวนสัตว์ด้วย
ก็เห็นแล้วนะเน้นเสียงเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าใครเล่นเครื่องเล่นอะไรบ้างต้องบอกว่ามีฟ้ายอมแพ้จริงๆเพราะว่าไม่กล้าเล่นอะไรที่มันหวาดเสียวแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องเสียวแบบอื่นอะเล่นได้อยู
ค่ะ ค่ะ อ๋อเหร่อเป็นว่าวันนี้นะคะ รายการ Waw ไปเรื่อยของเรานะคะ ได้หมดเวลาลงแล้วเนาะ
ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้า EP ต่อไปเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน พาไปแบบว่าตื่นเต้นเร้าใจขนาดไหนก็คอยติดตามกันนะคะที่ช่อง
ใช่ ที่ช่องว่าวไปเรื่อยค่ะ
ว่าวไปเรื่อยค่ะแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย
กีกี้ เอ้ยน้องหนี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 
กีกี้ เบื้องหลัง
น้องคั่วไก่น้องคั่วไก่อู้